แม่กราบขอโทษนะแพรรี่คือแม่รักเหมือนลูกสาวก็เลยหยอกเล่นเหมือนกับลูกสาวคิดว่าการที่แบบว่าไปดึงวิกผมอะไรออกเนี่ยแบบว่าเป็นการหยอกเล่นกับลูกสาวถ้าหากว่าแม่ทำแรงเกินไปแม่ขอโทษจริงๆนะไม่คิดว่าลูกสาวจะเสียใจขนาดนี้ว่าแม่แม่เล่นเอ็นดูลูกสาวอ่ะหยอกเล่นกับลูกสาวการทำคอนเทนต์ของแม่ลีน่าเนี่ยมันอาจจะมองว่ารุนแรงไปแล้วก็ เอฟ ซี หรือว่าแฟนเพจหรือว่าแฟนคลับของแพรรี่อ่ะอาจจะไม่พอใจแม่กราบขออภัยจริงๆค่ะนะอย่าโกรธแม่เลยรักลูกสาวเสมอค่ะ แม่กราบขอโทษนะแพรรี่คือแม่รักเหมือนลูกสาวก็เลยหยอกเล่นเหมือนกับลูกสาวคิดว่าการที่แบบว่าไปดึงวิกผมอะไรออกเนี่ยแบบว่าเป็นการหยอกเล่นกับลูกสาวถ้าหากว่าแม่ทำแรงเกินไปแม่ขอโทษจริงๆนะไม่คิดว่าลูกสาวจะเสียใจขนาดนี้ว่าแม่แม่เล่นเอ็นดูลูกสาวอ่ะหยอกเล่นกับลูกสาวการทำคอนเทนต์ของแม่ลีน่าเนี่ยมันอาจจะมองว่ารุนแรงไปแล้วก็ เอฟ ซี หรือว่าแฟนเพจหรือว่าแฟนคลับของแพรรี่อ่ะอาจจะไม่พอใจแม่กราบขออภัยจริงๆค่ะนะอย่าโกรธแม่เลยรักลูกสาวเสมอค่ะ
ไม่แต่เขาบอกบางทีเนี่ย ไม่ให้เกียรติเขาเลยไปว่าเขาบอกไปว่าเมื่อกี้ที่เขาพูดเนี่ย
อืม
อันนี้เราก็เข้าใจเขานะเขาบอกไปว่าแฟนเขาไปว่าอะไรเขาก็ไม่ว่าอะไรแต่การกระชากหัวเขาเนี่ยมันรุนแรงเกินไป
ค่ะ อืมขอโทษจริงๆค่ะไม่แม่ไม่ได้มีเจตนาเลยรักแพรรี่มากเลยแล้วก็ยินดีทุกครั้งกับแพรรี่ที่ที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะแล้วก็ที่หยอกล้อแฟนของแพรรี่อ่ะก็เอ็นดูเด็กก็เลยหยอกล้อเล่นไปหน่อยแม่กราบขออภัยจริงๆค่ะ
พี่ลีน่าถามที่เคยคิดจะไปหาหมอบ้างไหม
ไปตรวจเรื่องประสาทใช่ไหม
ใช่มีคนเคยบอกว่าว่าพี่พี่อารมณ์รุนแรงหรือบางทีฮอร์โมนสวิงเนี่ยเกี่ยวไหม
จริงๆมันเป็นคอนเทนต์นะ
จะเล่าอะไรให้ฟังพี่ลีน่า เมื่อก่อน รายการแฉแต่เช้าเมื่อประมาณสักสิบห้าปีที่แล้ว โคตรดังเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม การด่าคนการพูดด่าคนการพูดแรงๆการพูดให้คนเสียใจการพูดให้คนรู้สึกว่าด้อยกว่าเราการพูดให้มีความเหลื่อมล้ำกันเกิดขึ้น หยาบแรงเท่ากับคนตรง วันนี้ เรายังอยู่บนโลกใบเดิม วันนี้ เมื่อก่อนมะดามเป็นเหมือนพี่ลีน่าเลยรู้สึกว่าอู้ฉันต้องหยาบฉันต้องแรงฉันต้องด่าคนฉันถึงจะดัง วันหนึ่งตัวเองเจอประสบการณ์ชีวิตคืออะไรรู้ไหม การอ่านคอมเมนต์ มดดำนั่งอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ วันนั้นอ่านไปอ่ะ แล้วก็น้ำตาไหลหมดเลยเว้ยเพราะอะไรรู้ป่ะให้ทีมงานร้อยคนก็ไม่มีใครกล้าด่ามดดำหรอกเพราะเดี๋ยวมันเทกอง แต่ไอคอมเมนต์เหล่านั้นทุกคอมเมนต์น่ะ ทุกคอมเมนต์น่ะ มึงเป็นกระเทยแก่มึงเป็นอยู่ในยุคไดโนเสาร์ปรับเสียงมึงก็แหบทำไมมึงไม่คิดจะปรับตัวเข้ากับโลกยุคใหม่ นั่งอ่านตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้า วันหนึ่งคำตอบคืออะไรรู้ไหม เราอาศัยโลกของเด็กยุคใหม่อยู่แล้ว นะ คือโลกของแพรรี่ที่เขาโตมาจากออนไลน์เราอาศัยอยู่แล้วสมัยเราแค่มีโทรศัพท์โนเกียโทรเข้าโทรออกถูกต้องไหม
ค่ะ
สมัยก่อนเราแค่มี message ถูกต้องไหมวันนี้เด็กพวกเขาเขาโตมาจากออนไลน์เขาโตมาจากอินสตาแกรมเขาสั่งกาแฟผ่านแอปอะ
อืม
ถูกป่ะ
ค่ะ
สมัยเราต้องขับรถออกไปซื้อกาแฟเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออะไรคะ เรากำลังอาศัยอยู่ในยุคยุคของเขาอยู่ เราจะต้องปรับตัวตามเขาไม่ใช่เขาปรับตัวตามเราแล้ว วันหนึ่งปุ๊บ มดดำเจอประโยคประโยคนึงค่ะ เราลองเปลี่ยนสิพี่มดดำเปลี่ยนเป็นคนที่เข้าใจโลก สองพี่มดดำลองเปลี่ยนเป็นคนที่เข้าใจว่าวันนี้มันไม่มีความสวยกว่าเก่งกว่าหล่อกว่าสวยอันนี้มันไม่มีคำว่าเปรียบเทียบเพราะทุกคนเรากำลังเข้าสู่ยุคเสมอว่าฉันใดฉันนั้นมันข้อดีของเราคือยังไงคะข้อดีของเราคือมันจะไม่มีเด็กไม่มีแก่ไม่มีคนแก่ไม่มีคนเด็ก ทุกคนจะเท่าเทียมหมด แม้กระทั่งเพศ วันหนึ่งทุกอย่างคือความเท่าเทียมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ เออว่ะ ไอสิ่งที่เราเคยสำเร็จกันมาด้วยการด่า ไอการสำเร็จกันมาด้วยความแรงพศนี้ เวลานี้ไม่ใช่แล้ว วันนี้เราต้องการยิ้มใส่กัน บางคนอาจจะบอกตอแหลก็ได้ แต่วันนี้มันคือโลกของที่ทุกคนใช้เวลาแค่ไม่เกินสิบห้าวินาที สมัยก่อนเราออกรายการ Facebook Live อ่ะยุคพวกเราน่าจะเป็นยุค Facebook Live เราต้องพูดยาวๆแต่วันนี้ ทุกคนโลกอยู่แค่สิบห้าวิค่ะ โลกกำลังบอกเราว่าเขาฟังเราแค่สิบห้าวินาที เพราะฉะนั้นวันนี้ เรายังต้องอาศัยยุคเขาอยู่อะไรเงี้ย มดดำว่าพี่ลีน่าเป็นคนที่มีความรู้มากนะอย่างเรื่องกฎหมายมดดำยอมรับแต่วันนี้ไม่ใช่ตัวมดดำตัวแม่คนเดียวนะตัวมดดำเองก็กำลังอาศัยอยู่ในยุคของพวกเขา
อืม
ที่เราไม่ชินชากันมาเลย จริงไม่รู้นะอย่าหาว่าพูดแบบตัวเองเคยโดนทัวร์มาเยอะแล้วทุกครั้งหนึ่งอ่ะคนที่สอนเราได้มากที่สุด ไม่มีใครกล้าสอนมดดำเลย แม้กระทั่งพ่อ ไม่มีใครกล้าสอนเลยเพราะฉันโตมาด้วยตัวฉันเองเหมือนกันคุณก็รวยมาด้วยตัวคุณเองฉันโตมาด้วยตัวฉันเอง ฉันเก่งมาด้วยตัวฉันเองแต่วันหนึ่งวันนี้ค่ะ เมื่อก่อนเราต้องเรียนมหาลัยใช่ไหมเราต้องเรียนมัธยมไม่ได้เรียน วันนี้ทุกคนที่ดูเราอยู่ยิ่งมีคนไลค์เยอะดูเยอะยิ่งมีคนยอดวิวเยอะ พวกเขาคือโจทย์ที่จะตัดสินว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้
อืม
นะโอเคมันไม่รู้ว่าวันนี้ในระหว่างที่เราทำอัดรายการกันต่อ เขาก็ไลฟ์อยู่แต่มันก็คิดว่าเอาละมันถือเป็นบทเรียน
แต่ว่าวันนี้ถ้าเราทำให้แพรรี่เสียใจขนาดนี้แม่ลีน่ากราบขออภัยจริงๆนะไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยแบบว่ารักเอ็นดูเหมือนลูกสาวคนหนึ่ง
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง